สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจางหวินหลง นักแสดงชายเจ้าของบทบาทหวังเฉวียนหงเย่จากซีรีส์เรือนรักป่าไผ่นักแสดงชายที่น่าสนใจและน่าค้นหาคนนี้ เขามีที่มาที่ไปยังไงในวงการ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปรู้จักกับเขากันค่ะ จางหวินหลง เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม ปี 1988 บ้านเกิดเมืองต้าเหลียนมณฑลเหลียวหนิง จบการศึกษาจากสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง โดยจางหวินหลงรักการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล เขาได้รับเลือกจากโค้ชของโรงเรียน ให้เข้าร่วมกับทีมฟุตบอล หลังจากที่ได้รับการคัดเลือก จางหวินหลงก็เล่นฟุตบอลตั้งแต่ทีมโรงเรียน ไปจนถึงทีมสโมสร เคยฝึกอบรมและแข่งขันฟุตบอลเยาวชน หรือกระทั่งการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนระดับมืออาชีพ ทั้งลีกในอิตาลี ญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆ เขาก็เคยได้รับโอกาสมากมายเหล่านั้น เพียงแต่หลังจากเล่นฟุตบอลมา 13 ปี จู่ๆจางหวินหลง ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการ หลังจากนั้นเขาจึงได้ออกจากทีมฟุตบอล และตัดสินใจเข้าเรียนโรงเรียนศิลปะ ในท้ายที่สุด จางหวินหลงก็เข้าเรียนที่เป่ยจิงฟิล์มอะคาเดมี่ หลังจบการศึกษาในปี 2012 จางหวินหลงได้รับคัดเลือกจากหยางมี่ ให้แสดงละครที่เธอสร้างเองในชื่อเรื่อง We Love ซึ่งต่อมาในปีเดียวกัน เขาก็ร่วมแสดงสมทบในซีรีส์จีนหมื่นล้านวิว มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ และนี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งผลงานสุดปัง ของทั้งนักแสดงหยางมี่และหลี่อี้เฟิง โดยจางหวินหลงมีผลงานเรื่อยๆมา แต่ก็ยังคงไม่โดดเด่น หรือเป็นที่จับตามองมากนัก จนกระทั่งปี 2017 ผลงานนำแสดงเรื่อง อิทธิฤทธิ์กระบี่เซียนหยวนภาคหมอกแห่งฮั่น ซีรีส์ทางโทรทัศน์แนวย้อนยุคแฟนตาซีของเขา ที่ได้รับการเผยแพร่ออกสื่อ ไม่นานหลังจากซีรีส์ออกอากาศ ก็นับว่าเป็นที่สนใจมากขึ้น และนักแสดงนำทั้ง 4 คนของซีรีส์เอง ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย ผลงานเด่นๆของจางหวินหลง ที่น่าติดตามและน่าจับตามอง ก็มีหลายเรื่องมากๆค่ะ อาทิ ซีรีส์สามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย รับบทองค์ชายฉางอี เจ้าหุบเขาจือแว่ ซีรีส์ความทรงจำแห่งท้องทะเล รับบทเย่ไห่ เทพแห่งท้องทะเล ซีรีส์เพราะเรามีกัน รับบทบาทเป็นหวังไค เรื่องนี้มีนักแสดงและศิลปินมากมาย ที่ผลัดกันรับเชิญค่ะ ดังนั้นอาจจะหาตัวจางหวินหลงยากหน่อย New Generation Happiness Method จางหวินหลง รับบทบาทเป็นไห่หยาง ประกบคู่นักแสดงสาวอูเชียน ซึ่งเป็นเรื่องราวของแพทย์ประจำหมู่บ้านคนหนึ่งในชนบทที่ห่างไกล และเด็กสาวผู้อาศัยอยู่ในตัวเมืองมาครึ่งค่อนชีวิต ต้องกลับมาบ้านเกิดเพื่อดูแลแม่ที่ป่วยหนัก การกลับมาสู่บ้านเกิดที่ธรรมดาแต่แสนวิเศษครั้งนั้นทำให้ความคิดของเธอที่มีต่อบ้านเกิดชนบทเปลี่ยนไป โดยจางหวินหลงจะปรากฏตัวในตอนที่ 25 ถึงตอนที่ 32 ของซีรีส์ แสนไกลแต่ใกล้เธอ จางหวินหลงรับบทชินวินเซิง ประกบคู่นักแสดงสาวจงชูซี โดยเป็นการเล่าเรื่องราวความรักของชินวินเซิง นายแพทย์แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลชื่อดัง ที่ภายนอกดูเย็นชา แต่ภายในกลับอบอุ่น ตัวเขามีทักษะทางการแพทย์ที่เฉียบแหลม และมีจรรยาบรรณวิชาชีพที่สูง แต่เขานั้นยังคงจงรักภักดี ต่ออดีตแฟนสาวผู้ล่วงลับมาโดยตลอด เพื่อจะเติมเต็มความปรารถนาของอดีตแฟนสาว ที่อยากให้เขามีความรักครั้งใหม่อีกครั้ง เพื่อดำเนินชีวิตอยู่ต่อไป เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาปลายทางชีวิต และตัวละครสู้หญิง นักออกแบบที่ทั้งเก่ง สวยมีสุนทรียศาสตร์ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เธอกลับโชคร้ายเรื่องความรักมาโดยตลอด ครั้งหนึ่ง เธอเคยรักผู้ชายคนหนึ่งมาก แต่ในท้ายที่สุด เธอก็ถูกเขาทรยศอย่างเจ็บแสบ ตั้งแต่นั้นมา เธอสูญเสียความศรัทธาในความรัก และหันหน้ามามุ่งมั่นให้กับอาชีพการงาน การพบกันของคนทั้งสอง ที่ต่างมีทัศนคติต่อความรักที่แตกต่างกัน อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนสองคนหันมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างจริงใจ ซีรีส์เธอพิเศษใส่ไข่ จางหวินหลงรับบทกู้จิวหลี ประกบคู่นักแสดงสาวซ่งอี้เหริน โดยตัวซีรีส์เล่าถึงเรื่องราวของกู้จิวหลี วิศวกร AI หนุ่มอนาคตไกล ที่มีความสามารถจนก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ในเวลาเพียงไม่กี่ปีหลังจากเรียนจบ การพบกันระหว่างเขาและฮาวเหลียง นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการศึกษาปฐมวัย เนื่องจากอาการตาบอดสีหน้าของกู้จิวหลีทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างตัวเขาและเธอ น้ำตาสวรรค์ จางหวินหลงรับบทเช่าเจิ้นหลง เป็นเรื่องราวของนักข่าวสายบันเทิง หลังจากที่เธอได้คบหาดูใจกับชาวเจิ้นหลง แม่ของตัวเจิ้นหลงไม่ยินดีกับสาวน้อย ที่จะมาเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ ดังนั้นจึงพยายามกีดกัน จนสุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกรากันไป ชาวเจิ้นหลงจึงหนีเดินทางไปเป็นอาสาสมัครในถิ่นทุรกันดารของชายแดนประเทศ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุจนเขาต้องตาย และหลังจากนั้น เรื่องราวอันน่าเศร้าใจที่เกิดขึ้นหลังจากการตายของเขาจึงได้ตามมา และบังเกิดเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำไปตลอดกาล ซีรีส์ใต้เงาจันทรา เป็นแนวสืบสวนย้อนยุคที่เล่าถึงกลุ่มเด็กน้อยจากคุกแห่งหนึ่ง ที่มีโชคชะตาอันแสนโหดร้าย หลี่อู หัวขโมยตัวน้อยแห่งตรอกจี้เอ๋อที่อยากรวยในชั่วข้ามคืน เขาจึงวางแผนเข้าปล้นคฤหาสน์แห่งหนึ่งทว่าขณะที่กำลังจะสำเร็จภารกิจดันถูกจับได้ และต้องตกกระไดพลอยโจรเข้าสู่วังวนของเกมการเมือง ที่เกี่ยวพันถึงราชสำนัก และราชวงศ์ที่เสื่อมอำนาจลงเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่หลู่เจิ้ง เด็กชายที่เคยช่วยเหลือหลิวในวัยเด็ก กลับกลายเป็นเจ้าหน้าที่ศาลต้าหลี่ และเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ข้างๆคุกของหลิว ในวัยเยาว์เธอได้เติบโตขึ้นมา และกลายเป็นนักฆ่าสาวขององค์กรลึกลับ เรื่องราวดำเนินผ่านช่วงเวลาไปอย่างรวดเร็ว จนเมื่อถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ สงคราม และความลึกลับที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จึงถึงจุดที่จำเป็นจะต้องสิ้นสุดลง โดยผลงานซีรีส์ที่พาจางอวิ๋นหลงกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในวงการ ก็คงหนีไม่พ้นซีรีส์เรื่อง ตำนานรักสองสวรรค์ปี 2021 จางหวินหลงปรากฏตัวในบทบาทสมทบ จิงเจี้ยน องค์ชายรองของผู้ปกครองสวรรค์ยุคหลัง เขาเป็นคนที่จิตใจดีและคอยช่วยเหลือคนเสมอมา ซึ่งบทละครหลักเรื่องนี้เล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงหลังการกำเนิดประมุขคุณต้นของดินแดนเทพ ไม่นานหลังจากการปลุกพลังของเทพช่างกู ดินแดนอันยิ่งใหญ่ของชนเผ่าเทพก็ถูกปิดผนึกลง ผู้ที่เหลือรอดต่างต้องหาที่อยู่ใหม่เพื่อใช้ชีวิตอยู่ต่อไป สัตว์เทพทั้งสามในยุคบรรพกาลจึงขึ้นมาเป็นใหญ่ในโลกล่า มังกรทองมู่กวง มังกรเกร็ดลิ่นกูจิน และหงห้าสีอูฮวน ต่างร่วมกันบุกเบิกเขตแดนใหม่ โดยตัวจิงเจี้ยนเป็นบุตรชายคนรองของสองผู้ปกครองแดนสวรรค์ มังกรทองมู่กวง และหงห้าสีอูฮวน ใครชอบซีรีส์ที่มีความอลังการงานสร้างของตัว CG และเอฟเฟกต์อาจก็แนะนำให้ไปตามดูเรื่องนี้เลยค่ะ สวยอลังการมากๆ ส่วนในปี 2025 นี้ จางหวินหลงเพิ่งส่งต่อผลงานแนวอาชญากรรมเรื่อง บาปเผาไหม้ ผลงานลิขสิทธิ์ของค่ายไอชีลงจอไปเมื่อต้นปี โดยจางหวินหลงรับบทบาทสู้ถงเซิง เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารจัดการเหตุขัดแย้งเพลิงไหม้ของกรมดับเพลิง ประกบคู่กับนักแสดงสาวเช่เหวินจิงที่มารับบทนำเป็นแพทย์นิติเวชจากหน่วยสืบสวนของสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ และอีกหนึ่งผลงานซีรีส์สุดปังในปี 2025 นี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือเรือนรักป่าไผ่ Love in Pavilion ซีรีส์แนวแฟนตาซีเทพเซียนจากค่ายอาชีอีที่กำลังมาแรงส่งท้ายเดือนเมษาหน้าร้อนนี้สุดๆ เรียกได้ว่าคะแนนความนิยมณเวลานี้ทะลุระดับชาร์ตซีรีส์ได้เร็วที่สุดในซีรีส์ที่ออกอากาศในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยจางหวินหลงรับบทบาทนำเป็นหวังเฉียนหงเย่นางน้อยตระกูลหวังเฉียน ซึ่งเป็นตระกูลนักดาบอันดับหนึ่งประกบคู่กับนักแสดงสาวหลิวซือซือที่ปรากฏตัวในบทบาทตงฟางหวยจู โดยซีรีส์นำเสนอเรื่องราวการเดินทางอันน่าจดจำของเหล่าผู้ร่วมเดินทาง โดยมีสองตัวเอกเป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องราว และมีศาลาไม้ไผ่ริมแม่น้ำหวย วันที่ 7 เดือน 7 เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันตราตรึงใจนี้ ใครอยากเห็นความหล่อออร่าของจางหวินหลง แบบที่เรียกว่าได้ดูกันเต็มๆตา แอดก็แนะนำซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ รับรองเลยว่าคุณต้องไม่ผิดหวัง นอกจากซีรีส์ที่ออกอากาศไปแล้ว จางหวินหลงเองมีข่าวลือว่าจะเปิดกล้องซีรีส์แนวแฟนตาซีเทพเซียนเรื่องไหลจ้าน ซึ่งเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอาจารย์หนุ่มที่ได้ซื้อลูกศิษย์หญิงไปดูแล แต่กลับไม่ยอมสอนวิชาให้กับนาง ทำให้ในเวลาต่อมา นางจึงกลับมาตามล้างแค้นอาจารย์ไม่เอาไหนของตัวเอง ซีรีส์ใหม่เรื่องนี้ได้นักแสดงหญิงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างจุยจิ้งอี มารับบทนำร่วมกันค่ะ โดยทั้งคู่เคยร่วมเฟรมกันมาก่อนในซีรีส์อิทธิฤทธิ์กระบี่เซียนหยวนภาคหมอกแห่งฮั่น แต่ในเรื่องก่อนค่ะ ไม่ได้รับบทคู่กันนะคะ เป็นคู่รองและคู่หลัก ส่วนในซีรีส์ไหลจ้าน ผู้กำกับค่ะ เป็นเจ้าของผลงานซีรีส์รอออกอากาศเรื่องกูเย่เฟิงควาลู่แน่นอนว่าธีมซีรีส์ต้องน่าสนใจไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ ชุด costume คือปังมาก การรับงานแสดงบทบาทในซีรีส์และภาพยนตร์หลายเรื่องของจางหวินหลง เรียกได้ว่าค่อนข้างคัดสรรบทได้ดี และเหมาะสมกับตัวเขาอย่างมาก หลายครั้งแม้ว่าเขาจะรับบทบาทเป็นแค่นักแสดงรับเชิญ หรือนักแสดงสมทบ แต่บทบาทที่เขารับแสดง ก็ดีจนผู้ชมหลายคนตราตรึงใจ และยกนิ้วให้กับตัวละครที่เขารับแสดง ด้วยทักษะทางด้านการแสดงนี้เอง อาจก็คาดหวังอย่างมากว่า ในอนาคตพวกเราเหล่าคนดู จะได้เห็นผลงานการแสดงของเขามากขึ้น เรื่องราวของจางหวินหลง ที่อาจได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็มีข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ